สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะเฮากะสิพามาเบิ่งพัฒนาการของลูกอ๊อดนะคะที่เฮาทำการผสมพันธุ์กบแม่นบ่คะแล้วก็เอาไข่มาไว้ในบ่อเพาะฟักอนุบาลนี่นะคะ พัฒนาการของลูกอ๊อดนะคะกะสิเป็นไปตามสเต็ปมื้อแรกที่เฮาเอาไข่มาไว้นะคะในบ่ออนุบาลนะคะพี่น้อง ประมาณสองมื้อนะคะไข่สิเริ่มแตกนะคะแล้วก็ฮวกนี่สิเริ่มเป็นดำๆนะคะพี่น้องแล้วก็สิกลายเป็นเหมือนแมงกะดิกนะคะ ประมาณสองมื้อนะคะพี่น้อง ลางโตกะสิกระดิกลางโตกะสิอยู่นิ่งนะคะ บางโตกะสิว่ายน้ำแล้วนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือพัฒนาการของเพิ่นนะคะ ที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะก็เป็นลูกอ๊อดนะคะ ประมาณสักห้ามื้อแล้วนะคะ พี่น้องห้าหกมื้อแล้วนะคะเฮาสิเตรียมเอาลงบ่อดินแล้วนะคะ พี่น้องเพื่อที่จะเลี้ยงต่อไปนะคะ ให้เป็นกบเนื้อนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ พี่น้อง อันนี้นะคะกะเหลือบ่หลายนะคะ พี่น้อง ลูกอ๊อดกะต้องอธิบายให้พี่น้องเฮาฟังแบบจั่งซี้เนาะ ฮวกที่ว่าเฮาเพาะนะคะ อนุบาลนะคะ พี่น้อง ตัวที่อ่อนแอนะคะสิถูกตัวที่แข็งแรงนะคะ กินนะคะ พี่น้อง หรือบ่กะตัวที่อ่อนแอนะเพิ่นก็สิตายนะคะ แล้วก็ตัวที่แข็งแรง ลูกอ๊อดตัวที่แข็งแรงนะคะ เพิ่นก็สิกินตัวที่อ่อนแอ หรือว่าตัวที่ตายเป็นอาหารนะคะ ในระหว่างประมาณ สามถึงห้ามื้อนะคะ พี่น้อง บางที่ก็หกมื้อเจ็ดมื้อนะคะ แล้วก็บางตัวอาจจะแข็งแรงแล้วก็ใหญ่เร็วนะคะ พี่น้อง ตัวนี้ก็มีเป็นบางส่วน แต่ว่าบางตัวที่ตายก็คือตายไปนะคะ พี่น้อง เฮ็ดให้เป็นการคัดขนาดของตัวเพิ่นเองนะคะ ตัวที่แข็งแรงเพิ่นก็สิอยู่รอด ตัวที่อ่อนแอเพิ่นก็สิตายไปนะคะ พี่น้อง อันนี้คือพัฒนาการของลูกอ๊อดนะคะ ในแต่ละสเต็ปเนาะนะคะ ที่เฮาได้มาเว้าให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะคะ แล้วก็ก่อนจะประมาณห้าถึงหกมื้อนะคะ พี่น้องลูกอ๊อดก็สิเหลือบ่หลายนะคะ เฮาก็สังเกตด้วยสายตาเฮาเลยนะคะ ว่ามันก็สิบางไป แรกๆนะคะ ที่มันเพาะออกจากไข่นี่ดูเหมือนมันจะหลายพี่น้อง แต่พออ่าถึงเวลาช่วงเวลาหนึ่งที่มันใหญ่ได้ประมาณห้าถึงหกมื้อแล้วเนี่ย มันก็สิกัดกินกันเองเนาะนะคะ ปกติแล้วก็เป็นอ่าวิถีชีวิตของลูกอ๊อดปกติเลยนะคะ พี่น้อง แล้วก็สิบางลงไปเองนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะสิได้ประมาณเอ่อสามมื้อนะคะ พี่น้อง เป็นลูกอ๊อดที่ได้ประมาณสามมื้อนะคะ ที่พี่น้องเห็นเป็นฟองแบบแนวจังซี่นะคะ นี่คือฟองอากาศนะคะ ที่เกิดจากการอ่า สะสมหมักหมมนะคะ ของเปลือกไข่ที่แตกออกแล้วแล้วก็ลอยขึ้นมานะคะ พี่น้องแล้วก็บางที่ลูกอ๊อดน้อยๆนี่เพิ่นก็จะไปตอดกินเปลือกไข่นะคะ เพราะว่าลูกอ๊อดประมาณ สองถึงสาม มื้อนี่นะคะ พี่น้องหรือว่าก็ สองถึงห้า มื้อนี่บ่ต้องให้หัวอาหารนะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ให้ไข่ต้มเนาะแล้วแต่วิธีการของแต่ละบ่อแต่ละฟาร์มนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้คือกันนะคะ พี่น้องเป็นไข่แดงต้มสุกนะคะ แต่ว่าส่วนลูกอ๊อดนี่สิบ่ทันได้ให้ อาหารเลยนะคะ ตั้งแต่เอาไข่มาวางไว้แล้วก็ให้มันเพาะออกเอาเองนี่จนถึงประมาณ ห้าถึงหกมื้อนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ลูกอ๊อดก็จั่งสิเอาอาหารนะคะที่มันเป็น อาหารเม็ดนะคะ เอามาละลายน้ำนะคะ พี่น้อง แล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็หยอดลงไปนะคะบ่หลายนะคะ แล้วก็ ลูกอ๊อดเหล่านี้ก็สิ ตอดกินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นไปเนาะ ปกติแล้วลูกอ๊อดเพิ่นก็สิกัด กันเองกินกันเองอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรากับในช่วงเวลาระยะเวลาที่เราเลี้ยงจนกว่าสิ อ่า เป็นลูกอ๊อดโตที่สามารถจำหน่ายได้เป็นอ่ากิโลนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็สิกินกันเองไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพิ่นได้กินอาหารที่บ่เพียงพอนะคะ หรือว่าบางที่อาจจะเพียงพออยู่แต่ว่าเพิ่นก็เป็นสัญชาตญาณเพิ่นนะคะ เพิ่นก็เหมือนจะไล่กินอาหารนะคะ แต่บางที่อาจจะไปกัดถือกันนะคะ อาจจะ เป็นแผลแล้วก็ตายนะคะ นี่ก็คือพัฒนาการแต่ละสเต็ปของลูกอ๊อดนะคะ ที่ เราได้นำมาฝากพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ท่านใดนะคะที่ชื่นชอบการเลี้ยงกบนะคะ พี่น้องสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยสอบถามกับลูกอ๊อดฟาร์มกบได้นะคะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กดสั่นกระดิ่งให้นำนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆพี่พี่น้องติดตามรับชมนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ